นางสาวธนพร สรนันท์ กรุงเทพมหานคร เธอภูมิใจในความเป็นคนไทยมากที่สุด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับหยกกันนะคะ ในช่อง Rattajourney นั่นเองนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของหยกนะคะ เป็นคนดังมากๆทุกคนคือพี่เขาเป็น แอร์เอมิเรตส์ นะคะ แล้วก็ พี่เขาเนี่ยยังเป็นผู้ที่ไปประกวดนางงามมาทุกคน Miss Universe Thailand รุ่น 2017 แล้วก็เข้ารอบ 15 คนสุดท้ายด้วย ถ้าใครอยากเป็นแอร์นะคะ อยากประกวดนางงามนะคะ เดี๋ยวเราฟังเคล็ดลับของพี่ลูกศรกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ลูกศร
สวัสดีค่ะน้องยองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
หลายคนยังไม่ทราบนี่ขออวดรูปพี่ลูกศรนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย MUT นะคะ เบอร์ 22 Miss Universe
ใช่นี่คือรูปตอนประกวดแต่งเต็มมากคือตอนประกวดนางงามคือจะบอกว่าเหนื่อยกว่าเป็นแอร์คนที่คิดว่าเป็นแอร์เหนื่อยแล้ว
ค่ะ
ประกวดนางงามเหนื่อยกว่า10 เท่า
ค่ะ
ตอนที่พี่ไปประกวดพี่ไปเอง คนเดียวคือไม่ได้มีทีมงานไม่ได้
อืม
มีพี่เลี้ยงอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่าอยู่มาวันหนึ่งก็กำลังเป็นแอร์อยู่เนาะเป็นแอร์ได้ประมาณ2 2 3 ปีแล้วตอนนั้นเป็นแอร์ได้3 ปีแล้วก็แบบ เขาขยายอายุอ่ะ MUT อ่ะเขาขยายอายุพอดีตอนนั้นพี่27ก็แบบเอ๊ะน่าสนใจแล้วบังเอิญวันที่เขาเปิดรับสมัครอ่ะพี่มี flight ไปกรุงเทพพอดี
ว้าใกล้ตัดสินใจ
ก็เลยรู้สึกว่ามันประจวบเหมาะมากๆว่าอันนี้คงจะทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องลองแล้วล่ะเพราะว่าถ้าไม่ลองตอนนี้ก็ไม่รู้จะลองตอนไหนแล้วอ่ะและที่สำคัญก็คือเราไม่ใช่นางงามมืออาชีพ
ค่ะ
เกิดมาไม่เคยเป็นนางงามมาก่อนเลย แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็อยากจะมาเป็นอย่างเงี้ยคือการเป็นนางงามไม่ใช่คุณแค่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองบุคลิกภาพดีจะไปเป็นได้นะมันต้องฝึกเดินฝึกยิ้ม
อืม
ฝึกโพสท่าอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมากคือพี่สอนนั้นไม่มีพื้นฐานใดๆในตรงนั้นเลย
ค่ะ
ก็ต้องไปเรียนเดินไปเรียน ทุกอย่าง
ยกหัว
ก็สนุกดีค่ะ ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่เสียใจเลยที่ไปแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าได้เรียนรู้เยอะมากเพราะว่าไม่รู้จะหาประสบการณ์แบบนี้จากที่ไหนอีกแล้ว
แต่ แล้วพี่สอนดูแลตัวเองไงคะเพราะตอนนั้นอยู่เห็นพี่สอนออกกำลังกายหนักมาก
คือมีเวลาเตรียมตัวน้อยค่ะก็เลยใช้ personal trainer train เพื่อให้มันแบบว่าตรงจุดอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องอาหารก็ไม่ได้คุมอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่า เป็นคนกินแล้วมันไม่อ้วนอยู่แล้วไงก็เลยแบบว่าก็แค่แบบงดน้ำตาลอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆแต่ว่าออกกำลังเนี่ยชัดเจนมากเพราะว่า เราอยากมีเอวแต่การทำให้มีเอวได้เนี่ยมันไม่ว่าจะออกกำลังยังไงมันไม่ได้ทำง่ายๆเพราะฉะนั้นก็คือเราก็คือต้องใช้วิธีการเพิ่มสะโพกเพื่อให้เอวมันดูเล็กลงก็ต้องออกกำลังเนี่ยก็ได้ทำให้ช่วงสะโพกเรามันกว้างมากขึ้นจะได้เห็นว่าเราเอวคอด
ค่ะ พอไปประกวดนางงามแล้วค่ะพี่สอนคิดว่าการที่พี่สอนเป็นแอร์ มันช่วยทางด้านไหนของเราบ้างในการประกวดนางงามอะคะ
โอ้โหช่วยเยอะมากหนึ่งคือด้านภาษาเพราะว่าเดี๋ยวนี้นางงามสมัยนี้เขาอยากให้
ค่ะ
พูดภาษาอังกฤษได้แบบคล่องๆเนาะเพราะเขาอยากให้ไปตอบคำถามบนเวที Miss Universe ได้แบบเป็น native นักข่าวมาสัมภาษณ์แล้วเราสามารถสื่อสารกับเขาได้เนี่ย
ค่ะ
คือถ้าสมมติพี่อยู่เมืองไทยภาษาอังกฤษพี่ก็ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่เท่ากับการที่เราได้พูดกับฝรั่งทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเราพัฒนา สำเนียงความมั่นใจแล้วก็การที่สำคัญคือ การได้ไปเห็นวัฒนธรรมของประเทศต่างๆเราเปิดโลกตัวเองกว้างมากขึ้นจากการเป็นแอร์กว้างจริงๆนะ ความมั่นใจ บุคลิกภาพเพราะว่ามนุษยสัมพันธ์ของการเป็นแอร์มันไม่ใช่แค่ยิ้มได้เป็นแอร์เนอะปะมันต้องมี skill ในการต่อรองมันต้องมี skill ในการ ทำยังไงก็ได้ให้เขา happy อ่ะ
อืม
กับลูกค้าเพราะฉะนั้นมันเราฝึกมาพอสมควรพี่ก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้เป็นจุดแข็งที่เราทำให้เราไม่เหมือนคนอื่นเอาอย่างนี้ละกัน
ตอนที่พี่สอนไปประกวดนางงามอ่ะเคยคิดไหมว่าถ้าสมมุติได้มงคือพี่สอนอยากจะเลือกเส้นทางนางงามหรือจะเลือกเส้นทางการเป็นแอร์ ลองสมมุติอันนี้น้อง
คือถ้าได้มงเนี่ยมันก็ต้องเตรียมตัวเพื่อไปประกวดเวทีใหญ่เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกอยู่แล้วว่าต้องไปทางนางงามนั่นแหละแต่ว่า คือ มีตอนนั้นที่คิดนะมีตัวเลือกแค่2อย่างคือถ้าไม่มงไปเลยก็อยู่ที่แค่ top เขาไม่ต้อง top ลึก top 15เนี่ยพอแล้ว
ใช่เก่งมาก
เพราะว่าเราหลังจากนั้นคือถ้าเข้าลึกกว่านั้นเราจะไม่สามารถทำงานให้กับองค์กรได้อย่างเต็มที่แล้วมันจะมาครึ่งครึ่งกลางๆอยู่ก็ไม่ได้เพราะชีวิตเรามันอยู่ที่ดูไบเนาะปะมันก็ต้องบินสวนมันก็ต้องคือชีวิตเราก็ต้องบินน่ะเราจะ มาร่วมงานกับเขาตลอดมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตำแหน่งที่เราได้ตอนนั้นน่ะ มันเหมาะสมกับเราแล้วคือถ้าไม่มงก็ตรงเนี้ย work แล้ว
อยู่ว่ากำลังใจพี่สอนที่สำคัญก็คือมาจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนด้วยเพราะว่า
โอ้
คุณพ่อคุณแม่ตามตลอด
ใช่ใช่
ตามตลอดตามทุกสนามตาม
ตามตลอด
สี่เก้า
คือพี่อะ พี่เหนื่อยนะแต่พี่ว่าถ้าพี่ไม่มีแม่ในการช่วยดูแลระหว่างการประกวดเนี่ยพี่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าคนที่ไปกับแม่กับพี่ก็คือแม่ทั้งนั้นนะขับรถรับส่งทำนู่นทำนี่หานู่นหานี่ให้คือแม่ล้วนๆคือถ้าไม่มีนี่ก็คิดว่าคงไม่ประสบความสำเร็จถึงขั้นนี้คือทั้งบ้านคือช่วยเหลือกันแบบว่า
เป็นทีม
เต็มที่จริงๆ
ชวนพี่สอนเมาส์มานานแล้วอยากให้พี่สอนฝากถึงน้องๆยกเชื่อว่าหลายๆคนพี่สอนเป็นไอดอลของน้องๆหลายคนทั้งที่อยากประกวดนางงามทั้งที่อยากเป็นแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากฝากให้ทุกคนนะคะความฝันที่มีก็ทำตาม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ อยากมาในเส้นทางนี้นะพี่สอนฝากเรื่องนึงคือภาษาอังกฤษต้องดี บุคลิกภาพผิวพรรณฟันผม มันทำหลักภาษาอังกฤษใช้เวลาค่ะ
ใช่
แล้วก็อีกอย่างนึงคือตอนนี้ยุคเป็นยุค ที่ไอดอลเยอะมากเหลือเกินเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเป็น ต้องไปเปรียบ เรารู้ว่าเรามีดีอะไร แล้วเราก็ทำออกไปในแบบที่เราทำไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเราไม่ดีพอเราไม่อยากให้รู้สึกว่าเรา ไม่เห็นได้เท่าเขาเลยแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเราจะต้อง สวยจะต้องคือเหลือในโลกโซเชียลมันไปไกลและไปเร็วอ่ะก็อยากให้ทุกคนฝากว่าตัวอย่างที่ดีมีเยอะมากๆอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ กับคนที่เขา บอก ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันโซเชียลมันเยอะจริงๆอะ
ก็เดี๋ยวยกสรุปให้ฟังก็คือพี่สอนบอกว่า อยากให้ฝึกภาษาอังกฤษนะอย่างพี่สอนฝึกตั้งแต่เด็กเลยแล้วประมาณ10 ปีแต่พอเวลาที่พี่สอนต้องเอามาใช้จริงๆเนี่ยมันก็มาได้เลยเพราะว่าฝึกฝนมานานส่วนบุคลิกภาพหน้าผมอย่างเงี้ยค่ะมันมาปรับมันมาฝึกทีหลังได้แต่ภาษาอังกฤษสำคัญที่พี่สอนบอกแล้วก็สมัยนี้มีไอดอลเยอะมากนะคะผ่านทางอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียอยากให้เสพด้านดีๆของเขามาแล้วมาปรับปรุงใช้นะหรือบางทีอ่ะพี่สอนพูดว่าอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับเขาว่าเราไม่สวยเหมือนเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะคะบางทีอ่ะเราอาจจะมีข้อดีที่เขาไม่มีก็ได้ให้ขุดข้อดีของเรามาแล้วให้เอาข้อดีของไอดอลที่เราชอบหรือที่เราเห็นมาพัฒนาปรับปรุงตัวเราอะค่ะ เราก็จะประสบความสำเร็จเหมือนที่พี่สอนบอกนั่นเองนะคะ
ใช่เลยน้องหยกสรุปเก่งจังเลย <laughs>
ชอบฟัง ขอบคุณนะคะพี่สอนวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ